เจ้าเพียงผู้เดียวที่จะชิงเอาบัลลังก์อโยธยากลับคืนมา
ฮือฮาทีเดียวหลังจากที่ช่องวันได้ปล่อยตัวอย่างละครเรื่องต่างๆออกมาโดยหนึ่งในซีนที่ถูกพูดถึงอย่างมากก็คือฉากการถวายตัวของท้าวศรีสุดาจันทร์ที่แสดงโดยใหม่ดาวิกา
เอาจริงๆใหม่ไม่รู้นะคะว่าจะมีการ spoil เมื่อวานใหม่ไม่รู้เลยแล้วใหม่ก็ยังไม่เคยเห็น ตัว teaser ด้วยค่ะ
เออ
ก็ไม่เห็นพร้อมกับทุกคนแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆไม่คิดว่าทางช่องวันจะปล่อยเร็วขนาดนี้เพราะว่าเรามีคิวจะปล่อย teaser กันปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เป็นอะไรที่เราไปถ่ายถ่ายกันมาค่ะเป็นถ่าย teaser กันมาคือของใหม่เนี่ยยังไม่เปิดกล้อง
อืม
ดีใจมากที่ทุกคนได้เห็นเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ใหม่รู้สึก เขาเรียกว่าเป็นเกียรติที่ได้ถ่ายทอดตำนานเนี้ยค่ะก็ดีใจมากๆบอกชื่อได้แล้วเหรอ
อืม เออ เออจริงๆชื่อยังไม่ออกไงแต่ว่านี่ช่อง
ได้แล้วเลยเหรอคะ
ช่องบอกเราก็บอกใหม่เอาเลยเริ่ม
ได้เหรอคะ
เออนักข่าวใส่แว่น
รับผิดชอบรับผิดชอบเองเออ เอาแล้วเอาแล้ว
ค่ะก็ พูดได้จริงๆใช่ไหมคะ
เออหนูยังไม่พูดละกันหนูยังไม่พูดชื่อชื่อชื่อเรื่อง
อ๋อค่ะก็ค่ะ ก็เป็นตำนานหนึ่งที่ที่เอ่อเขาเรียกว่าแบบ มีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ่ายทอดในอีกมุมหนึ่งก็เป็นผ่านทางของมุมมองของผู้หญิง
เออ
แล้วก็มีอะไรที่เป็นอย่างที่เห็นกันใน ในตัวอย่างก็จะมีท่าพับเป็ดอะไรเงี้ยค่ะท่านี้ก็เป็นท่าที่ เป็น concern มาตั้งแต่แรกเลยสำหรับผู้จัด ว่าใหม่ทำได้ไหม
เออ
ใหม่ก็รีบส่งกลับไปเลยว่าทำได้ค่ะ
ฝึกไหมต้องฝึกไหมต้องฝึกไหม
ซึ่งจริงถ้า ถ้ามันค่อนข้างยากเนาะกับการต้องเก็บทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะจริงๆถ้าคนเล่นโยคะจะเป็นท่านี้อยู่แล้วซึ่งใหม่ก็เล่นโยคะมานานนะคะใหม่ก็พอจะทำได้คือตอนที่พี่ ทางช่องถามทักพี่ก้าวมาค่ะใหม่ก็แบบ ขอขอแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยตอบใหม่ก็ลงไปทำกับพื้นแล้วใหม่ก็อ๋อโอเคทำได้แล้วก็บอกว่าโอเคได้ค่ะพร้อมค่ะพร้อม
หลายคนบอกมันแบบโอ้มันดูแบบสวยแต่ว่าแบบยาก
ปวดหลังมากทุกคน ปวดหลังมากๆเอาจริงๆพับเป็ดกันปกติเขาไม่น่าจะไม่กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ใหม่อะทำอยู่ครึ่งวันนะคะ
อืม <laughs>
เพราะที่กับ teaser อะค่ะ ใช่ค่ะใหม่ทำอยู่ครึ่งวันนะคะใหม่เอาแผ่นแผ่นร้อนนะคะมาแปะอยู่ที่หลังเพราะว่าแบบ มันมันปวดหลังไปเลยอะค่ะ
เออ
เข้าใจความยากลำบากมากเลยค่ะ
หลายคนคือตั้งตารอนะแค่เห็นนิดเดียว
ดีใจมากค่ะอยากให้ทุกคนตั้งตารอเพราะว่าก็เป็น cast ที่ใหม่ไม่เคยร่วมงานด้วยค่ะก็อย่างแบบ พี่ฟิล์มพี่ตุ้ยแล้วก็อีกหลายๆท่านมากที่ยังเป็นเซอร์ไพรส์ในในละครเรื่องนี้อะค่ะมันมีอีกหลายคนมากๆแล้วก็ เป็นเรื่องราวที่แบบ ทุกคนน่าจะชอบค่ะใหม่ยังชอบเลย
อย่างนะตอนนี้มันเปิดกล้องอะไรแล้ว
เปิดปีหน้าค่ะเปิดปีหน้าเดี๋ยวใหม่
สำหรับที่มาของท่าดังกล่าวนั้นว่ากันว่ามีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา
ใช่ค่ะใหม่ใหม่แวะ
เพราะในสมัยโบราณจะมีการนำหญิงสาวไปถวายตัวพระมหากษัตริย์ ซึ่งในการถวายตัวหญิงสาวจะต้องทำท่าในลักษณะนอนหงายพับสองขาไว้ด้านหลังเพราะเชื่อกันว่าเท้านั้นเป็นของต่ำจะไปถูกเนื้อต้องตัวพระมหากษัตริย์ไม่ได้ขณะที่สองมือนั้นก็จะมีการพนมไว้บนหัวซึ่งปัจจุบันท่าดังกล่าวเป็นการฝึกโยคะอย่างหนึ่งและมีการเรียกว่าท่าพับเป็ดนั่นเองทั้งนี้ก่อนหน้านั้นทางด้านของนักแสดงหญิงใหม่เจริญปุระที่เคยรับบทท้าวศรีสุดาจันทร์ก็เคยสร้างตำนานจากบทบาทนี้มาแล้ว